ลูกพี่นอนครับเบิ่งลูกพี่นอน <laughs> ใส่คือสิง่วงนอนครับ
ลูกพี่ผมครับ
ลูกพี่
ลูกพี่ผมลูกสาวไม่ใช่เหรอ
ลูกพี่ตาพด
มันเป็นตัวเมีย
โอ้ยท่านอนไหมสุดยอดแท้วะ
ไม่เห็น
โอ้ยท่านอนเราคือสิเมื่อยแห้งครับเมื่อคืนเฮ็ดงานหนักว่ะ นอนบ่ติงเลยนี่ เหมียว เหมียวเอ้ย เหมียว เหมียวโอ้ยปลุกบ่ตื่นนะพี่น้องเอ้ยนี่ เบิ่งท่านอนเราดูล่ะโอ้ยแต่สบายครับ บ่แม่นมันตายเด้อเนี่ยมันนอนเด้อนี่
ถ่ายรูปเสร็จแมวตายยุ่งเลยนะพี่
บ่ตายหรอกเอา ฟื้นเลยเว้ยฟื้นเลยเว้ย โอ้ตานอนนะสุดยอดแท้ เราได้หมองนอนดีครับวะ เอา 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 เอาเอา เอาตาใดก็บ่คัก โอ้ มึงอยู่ล่ะ ตายแล้ว